ค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบกับช่องสองพี่น้องแสบซ่า
ซ่า
วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะพามาดูข้าวที่นาของเรานะคะ ทุกคนว่าจะมันจะโตขนาดไหนนะทุกคน
โตเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ ไปดูกันเลยมาตามมาตามมา นี่ทุกคน อันนี้ก็คือข้าวโยนนะคะ ทุกคนที่
อุ๊ย
ร้านปลูกมา สิบสี่ วันนะคะ ทุกคนทุกคนดู นี่ผลลัพธ์ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
เลยสิบเจ็ดเลย
ถ้าใครอยากได้พันธุ์ข้าวเนี่ยสามารถติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ทิ้งทิ้งลิงก์การติดต่อให้นะคะ ทุกคนอาหันมาดูทุกคนดู โอ้โห สวยมาก อันนี้คือข้าวอะไรคะ
มีจักบาทด้วยนะ
อันนี้คือข้าวอะไรคะ
ก็ข้าวเหนียวไง
อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน มาทุกคนมาดู ไปดูพ่อ
มา
พี่ทางตมพี่
ก็มาหวาน
ตอนนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็กำลังจะไปโยนข้าวนะคะ ทุกคน
อันเดียว
อันเดียว ไปทุกคน ไปกันเลย มา ลงตรงไหนดี
สามารถเดิน
เอาเอาย่างไปเงี้ยไม่ไอ้ปะดิ
มาทุกคนดูการโชว์สเต็ป
เงี้ยอยู่ใต้นั่น
ไปว่าน้องไก่
ลีลาเยอะมากทุกคน ไม่เข้านะคะทุกคน ไปโยนใหม่นะครับ
เอาไว้ให้เราไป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  พอกินก็เขา
โอ้โหยังแม่นเลยครับผม บ๊ายบาย
เนี่ย
รักนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย